ใครจะติดตามสามารถกดที่ค้นหาได้นะครับ ในช่องค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า โต้งออนไลน์นะครับ พิมพ์เข้าไปแล้วกดไปที่วิดีโอ แล้วเจอ ปุ่มสีแดงให้กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ทราบ ก่อนใครเลยครับ เรื่องของการอัปเดตของผมนะครับ ผมสามารถแลกเป็นเงินเข้า wallet ได้นะครับ อยู่ที่ 20 บาทนะครับ วิธีการแลกนี้ก็กดเข้าไปนะฮะ นี่นะครับ แอปสุดฮอตนะครับ มีคน ก็ใช้เยอะแยะมากมายนะครับ เป็น ล้านดาวน์โหลดแล้วนะฮะ วิธีการคลิกเข้าไปนะครับ พอเข้ามาจะไปเจอหน้านี้นะครับ ก็ให้เราไปตั้ง Google AD เพื่อใช้ App Pocket นะครับ ก็เดี๋ยวไปตั้งค่า พอหน้าจอขึ้นข้อความเตือนแบบเมื่อกี้นะครับ ให้มาที่รูปเฟืองเนี่ยฮะ การตั้งค่า Google นะฮะ คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เลื่อนขึ้นนะฮะ นี่ครับจะมีคำว่าโฆษณานะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปนะครับ ให้ติ๊กอันนี้ออกนะครับ ถ้าเดิมเพื่อนๆไม่ได้ตั้งเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายถูกออกนะฮะ ต้องติ๊ก พอติ๊กออกแล้วเพื่อนๆก็ออกมาได้เลยฮะ อันนี้คือผมติ๊กออกแล้วนะฮะ ไม่มี เปิดแอป Pocket มานะครับ นี่ครับผมใช้ เวลานะครับในการใช้แบบปกติ normal เลยฮะ 9 วันครับ ได้มา 830 แต้มนะครับ คือสไลด์ธรรมดานะครับ แล้วก็ดูวิดีโอเขาบ้างนะครับ แล้วก็เข้าร่วมรายการเขานะครับ ก็ ช่วงแรกๆจะได้แต้มเยอะครับ เพราะว่าเขาจะมีโบนัสมาจูงใจให้เราเล่นนะฮะ แต่ช่วงหลังๆเราก็ได้ทีละแต้ม2แต้มฮะ อันนี้คือหน้าแรกนะครับ อันนี้การชวนเพื่อนนะครับ ถ้าชวนเพื่อนก็จะได้แต้มนะฮะ เนี่ยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำแนวคัดลอกลิงก์หรือส่งที่ไลน์ได้นะฮะ แล้วนี่คือแก้วกระปุกหมูนี่นะฮะ นี่คือวิธีการรับแต้มอีกวิธีหนึ่งนะฮะ ช่องนี้จะเป็นช่องโบนัสของเขานะครับเขาจะมีให้โหลดเกมเล่นเกมแล้วก็ได้แต้มนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้โหลดนะครับ อันนี้จะเป็นโหลดวิดีโอนี่ครับ แล้วก็กดยืนยันไป เนี่ยครับเขาก็จะมีวิดีโอ ครบตามเวลาเขานะเนี่ยฮะเวลาเขามี ถ้าเราดูจบแล้วนะครับ ก็กดออกนะฮะ กดออกเนี่ยฮะหน้าได้1แต้มนะฮะนี่ครับนี่คือวิธีการ ที่จะทำแต้มนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นช่องที่จะแลกของขวัญนะครับ เมื่อกี้ผมได้800ก็คือ ผมสามารถแลกเป็นเงินเข้า wallet ได้นะครับ อยู่ที่ 20 บาทนะครับ วิธีการแลกนี้ก็กดเข้าไปนะฮะ นี่ครับ เขาก็จะให้กดเนี่ยฮะ กดเพื่อแลกแต้มเป็นเงิน ก็ให้กรอกเลข นะครับ เขามีจำกัดเวลาในการแลกนะครับ น่าจะอยู่ที่6 โมงเย็นนะฮะ แต่ผมว่าโหคนโหลดเป็นล้านนะฮะ การที่จะได้มาเนี่ย ได้เงินก็ค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็สะสมไป เราก็ถือว่าสนุกสนุกครับ เพราะว่าเขาจะมีเนี่ยฮะมีโฆษณาเนี่ยครับเขาจะมีวิธีการมีข่าวสาร ก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะเราก็ได้เนี่ยฮะ สไลด์ด้านนี้ก็ อีกสักหน่อยเขาก็จะให้แต้มนะครับ ผมลองแล้วเนี่ยสไลด์น่าจะสักปล่อยทิ้งไว้นะฮะถ้าปิดแล้วเปิดปิดแล้วเปิดอะ แต้มไม่ขึ้นนะฮะ เนี่ยแต้มไม่ขึ้น ต้องปิดทิ้งไว้หนุนเป็นเหมือนปกติการใช้งานปกติครับ แล้วก็เปิดมาใหม่ นะอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้นะ ก็เป็นการ รีวิวนะครับ ว่ามันจะได้เงินเยอะจริงหรือเปล่านะครับ จริงๆก็ ไม่ได้มากไม่ได้หมายอะไรนะฮะ เพียงแต่ว่า เราก็ เล่นสนุกสนุกนะครับ ถ้าใครสนใจก็ดาวน์โหลดจากลิงก์ด้านล่างได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครจะโหลดที่ App Store ก็โหลดได้เลยครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ก็สำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ